เลขวันที่ 1 ธันวา ไปออกสัญจรเชียงใหม่ก็ออกเก้าคือเก่า ก็ออกเก้าคือเก่า ไปสัญจรอเมริกาก็ออกคือเก่า เก้าเนี่ย ชัวร์
เก่า
ออกคือเก่า
แต่สัญจรอยู่จังหวัดใดก็ออกคือเก่า
แม่น อเมริกาก็ออกคือเก่า อังกฤษก็ออกคือเก่า คันสัญจรไปอ่ะ เลขเก้าตัวน่ะ เลขเก้าตัวน่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไท เจ๊ตังพารวยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นตัวเลขแนวทางของคุณพ่อไสวนะคะ ที่แอดได้ลงคลิปไปเนาะ ตอนนี้นะคะ ตัวเลขของคุณพ่อปล่อยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมด้วยกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามนะคะ แอดก็ขอขอบคุณนะคะ ทีมงานนะคะ บ่าวอีสานทิดแก่นนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางดีๆนะคะ มาฝาก FC ทางช่องนะคะ แล้วก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินแล้วก็ทีมงานที่แบ่งปันแนวทางด้วยนะคะ พ่อไสวงวดที่ผ่านมานะคะ 38 ตรงๆนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ คุณพ่อให้ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมด้วยกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อไสวครับ
สวัสดีครับ
มาตามนัดมาตามสัญญาเนาะ คลิปแรกมาตามเร็วโพด พ่อไสวยังเฮ็ดบ่ทันได้เรียบร้อยว่าซั่น แต่ว่าก็ให้ตัวเลขหลักไปอยู่ ก็เว้าง่ายๆตัววิ่งแล้วเนาะ นี่แผ่นนี่ นี่ที่มาเที่ยวแรกเนาะ เอาถือให้เพิ่นเบิ่งแหน่ครับ นี่ มาเที่ยวแรกหลังหวยออกมาเลย เราก็เลยให้แค่นี้ บนตัวเด่น 0 กับ 1 แล้วก็ล่างตัวเด่น 9 กับ 8 อันนี้ในคลิปก่อนเนาะ วันนี้ โอ้ เสียงรถนะ วันนี้ เอา พอแล้วครับ วันนี้พ่อไสวบอกว่าให้เฮ็ดดีๆก่อนว่าซั่นว่า จั่งค่อยสิปล่อยเทื่อเดียวเลย ปล่อยเต็มสูตรเลย ทั้งบนทั้งล่าง จับคู่ให้เรียบร้อยเบิดทุกอันเลย ก็มื้อนี้ก็มาคือเก่านะครับ มาตามที่นัดพ่อไสวไว้ 2-3 มื้อว่าซั่น บ่ทันได้พอ 3 มื้อซั่น ฟ้าวมา เอฟซีให้ตามหลาย เอาบัดนี้ มีตัวใดจังใดนะครับ พ่อไสว
บนเนาะ
บนนี่จับคู่นี่ ตัวเด่นคือ 0 กับ 1 อยู่แล้ว
แม่น
นะครับ ที่ให้เบิ่งไปว่าหั่น ที่นี่จับคู่นี่มีตัวใดนะครับ สามตัวบน สองตัวบน
515 เนาะ
ก่อนจะไปหน้ามาหลัง มาลำเห็นเกินก่อนนะ
ฮะ
ก่อนที่ยาวแหม
ว่าจังใดล่ะ
ก่อนที่ยาว ก่อนที่ลำ ก่อนที่ร้อง ที่ลำ ที่ร้องก็ยาวจากบาทกันแม่เนาะ
ยาวยังไงล่ะ
งวดที่ผ่านมาคือเขาคักเขาแน่แท้ โอ้ ล่าง 38 นี่แม่
โอ้ย
เม็ดเดียวแล้ว
มันเข้าสูตรเดียวเบิด
เออ
เออ
12 สูตรเนี่ยมันเข้าตัวเดียวเบิดเลย
เนาะ
12 สูตรมันชนกันคือ 38
แม่น
เราก็เลยกล้า
ว่าแม่นสัญจรไปออกสหรัฐก็ออกตัวนี้แล้ว
แม่น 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 มันนั่น มันเข้าตัวเดียวกันเบิด
ครับ
งวดนี้มันกระจายได้เบิดเนี่ย คือพิเศษอะ
พี่น้องเอฟซีถือน้ำหลายบ่ล่ะ
มีคนถืก เฮาบ่ฮู้แล้วเนาะ
หลายบ่ แต่ว่าก็ โอ้ ลงคลิปไปในพี่น้องเบิ่งหลายอยู่เด้แต่ว่าจะได้โชคนำอยู่ดอก
เบิ่งหลาย
ผู้ใดมีโชคก็ถืกละ
เนาะ
ผู้ใดบ่มีโชคก็บ่ถืก ผ่านๆ สินะ
พ่อไสว พ่อไสวได้ในแนวว่าล่ะ
ได้อยู่นิดหน่อย
ได้อยู่นิดหน่อยเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่า 38 ล่างไม่ต้องกลับ ตัวเดียวต่างหาก
ตัวเดียวพร้อม
แม่น บ่ต้องกลับ
ตัวเดียวพร้อม
เลขพิเศษ
พิเศษ
ตัวพิเศษเลยแล้วว่ะ
สุดยอดเลย
สุดยอด 38 ตัวเดียวเนี่ยนะเนาะ
แม่น
บ่ต้องกลับ
งวดนี้เอฟซีได้สนใจเลขพิเศษนี่หลาย
พิเศษเดี๋ยวมันบ่เข้ากันไปหรอก แต่ว่าเดี๋ยวให้ถืกทุกวันเนี่ย
อ๋อ ก็
ฮะ
เจ้าให้ถืกคือเก่าละ
วันนี้จะให้ถืกคือเก่า
แม่น
เอาวันนี้ได้ยินข่าวว่าสัญจรเนี่ยแม่นบ่
สัญจรไปเชียงใหม่พุ้นแหล้ว
งวดนี้จะสัญจรเชียงใหม่เดี๋ยวที่ถืออยู่บ่ล่ะงวดนี้
บ่เหลือแล้ว
ฮะ
บ่เหลือ
บ่เหลือคือเก่า
แม่น
ถืกคือเก่า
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 แต่ไปออกอเมริกายังมาถืกเนาะ
ถืกคือเก่า
ภาษาหยังเชียงใหม่บ่ไกลส่ำอเมริกาเด้อ
แม่น
ถืกคือเก่าแล้วว่า
ถืกคือเก่า ภาษาเชียงใหม่เนาะ
เชียงใหม่กับ 1,800 900 โลเนาะ
แม่น
โอ้ สหรัฐจาก 1,000 โลเหรอคือ
ถืกคือเก่าล่ะแล้วว่า
ถืกคือเก่า ถืกคือเก่า
ครับ ก็ให้พี่น้องเอฟซีอยู่ทางบ้านเนาะ ให้พิเคราะห์พิจารณาเอา
แม่น
ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ พ่อไสวเนาะ
แม่น
ครับ มักชอบก็ค่อยหยิบจับสลากกินแบ่ง เอาพี่น้องเตรียมสมุดปากกาดินสอ
ถืกก็อย่าว่ากันนะครับ เป็นแนวทาง ถามถึงว่างวดที่แล้วนี่พี่น้องมีคนถืกบ่ ที่แอดมินฮู้ก็คือเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่คนหนึ่ง เพิ่นบอกว่าได้กับพ่อไสว 38 ได้ 200 ว่าซั่นเพิ่นว่านะ นั่นละ มีผู้เดียวนั่นละ นอกนั้นก็เพิ่นก็บ่เห็นคอมเมนต์ว่าจังใดเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นถืกบ่ถืก
ถืกบ่ถืก ผู้ละคนก็เบิ่งวันผ่าน
ครับ เอา
ชาวบ้านเฮาก็เสียดายหลาย
เออ
เว้ย เจ้านี่
ลางคนก็บ่เห็นคลิป
เจ้านี่มา
บัดเลข เจ้านี่ บัดเลขออกแล้วค่อยเห็น ลางคนนั่น
เออ เจ้านี่เนาะ เจ้านี่อยู่บ้านคุ้มน่ะโอ้โหน่ะ
เออ อยู่ใกล้ๆ กันเนี่ย
เจ้าเนาะ ข่อยก็บ่ โอ้ย ว่าแต่เห็นมันว่าบ่กล้าซื้อ เพราะว่าตัวเดียวซึ่งบ่กล้าซื้อ เนาะ
ล่างตัวเดียวอย่างนั้นเหรอ
เออ ล่างตัวเดียวเติม
ครับ
มั่นใจเต็ม โอ้ย ประตูเลย
เอา บาดนี้มางวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นี่
บนวิ่ง
บนวิ่ง 0 กับ 1
แม่น
เออ ตัวเก่าบ่ได้เปลี่ยนแปลง แต่ว่าจับคู่บ่ทันได้จับให้ในมื้อที่มาถ่ายทำต่อเนาะ
แม่น
มาต่องวด เอา บัดนี้บนสามตัวนี้มีตัวใดนะครับ
515
เอฟซีเขียนไปพร้อมๆ กันเด้อ เพราะว่าถ้ารอแอดมินเขียนอาจจะได้เบิ่งตัวเลขช้า ถ้าผู้ใดอยากได้ตัวเลขเร็วก็เขียนไปพร้อมกัน ให้พ่อไสวบอกแล้วก็เขียนไปพร้อมๆ กันเนาะ
515
515 สามตัวเนาะ
แม่น
มีจักหางครับอันนี้ สามตัวนี่
มีสองหางครับ
สองหาง มีหยังอีกครับอันนี้
895
895 ครับ อันนี้บนเด้อพี่น้อง
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 9
เออ
งวดนี้
เนี่ย ซื้ออะไรขอให้มี 9
เออ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 9
ผมว่าอีกละ
สองตัว
สองตัวมีอันไหนนะครับ
09
09
08
08 เอาไว้กลางๆ นี่
95
แล้วก็ 95
แม่น
สามหางเท่านั้น
สามหางเท่านี้
สองตัวบน
แม่น พิจารณาเอา
สามตัวนี้ตัวเน้นตัวไหนครับ
นี่เน้นๆ วะ สามตัว
หนึ่งกับหนึ่ง 895 หมดเลย
895
895
สักบนมาล่าง สักล่างมาบน มันเข้าใจดอก
สองตัวเด้ สองตัวเน้นตัวใด
สองตัวเน้น 95 เนาะครับผม
เอา
ขีดเส้นใต้ก่อนเนาะ
แม่น
ขีดเส้นใต้
ไปเอาว่า 95 เอาล่างมาใส่บน บนมาใส่ล่างสินะ เข้าใจเนาะ เอฟซี
นี่เพิ่น
895
เดี๋ยวเพิ่น
สองตัวกับ 95 คือเก่า
แม่น
โอ้ ก็ซ้ำตัดมาจากสามตัวตัว 95
แม่น แม่น
เอา แต่ว่าเขียนไปแล้วก็เขียนไป เอา
โอเค เอา
แต่แล้วทางคนเขาก็ซื้อ
ลางคนก็บ่ฮู้จักตัดติ
บ่ ซื้อแต่บน บน บนล่างเวลานี่ มันก็
อันบ่ตัดเล่น
เออ บ่ตัดเล่นเนี่ย
เอา อันนี้ตัดให้พร้อมเลยนี่
ผู้ฉลาดมันก็ซื้อบนล่าง แต่ว่าเบิดเงินหลาย
895
แม่น
ตัวเน้นเนาะ
แม่น ตัว
สามตัวแล้วก็สองตัว 95 อันนี้บน พี่น้องเขียนแล้วเนาะ ต่อไปล่างครับบัดนี้
ล่างเด่น 9 กับ 8
เด่น 9 กับ 8 เด่น 9 กับ 8 อ้าว เขียนแล้วครับ จับคู่ด้วยครับ
จับคู่ 92
92
กับ 18
92 กับ 18 มีอีกบ่ครับ เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
มีแค่สองหางแค่นี้ ล่าง
แม่น
ล่างสองหาง พี่น้อง แถวนี้ต้องขอเบอร์โทรพ่อไสวนำเนาะ
ล่างเน้นตัวใดครับ
เออ ถามตัวเน้นกันเด้อ
ใจผมก็มัก 92 นั่นละ
มัก 92 เอาขีดเส้นใต้
ใจผมเนี่ย แต่ว่า
วงกลมเลย
วงกลมเลยบ่
ผมซื้อลอตเตอรี่แล้วเนี่ย
เอา ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว 92
นี่
นี่วงกลมให้เลยอันนี้
เอาชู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  พี่น้องผมถ่าโดนแล้ว
ไม่ต้องกลับ
เดี๋ยวเบอร์โทรเราก่อน
นี่ดิ
เอฟซี ขอมาหลายเบอร์หยังก็ 0
096
ครับ
103
103
4486
4486 อันนี้เบอร์โทรพ่อไสวเด้อ เพิ่นปกติบ่ให้เบอร์โทร ที่แถวนี้ให้เบอร์โทรเหรอ
เออ เบอร์โทรลองเบิ่ง
เอาโดน
ถ้าเพิ่นอยากมาสอบถาม
ถ้าจะถามจังใดพ่อไสวก็โทรมาได้แล้วตอนนี้
สอบได้
เพราะว่าปกติพ่อไสวบ่เคยให้เบอร์โทรเนาะ
แม่น
อ่ะ ได้เวลา เดี๋ยวพี่น้องสิว่าโดนเขียนแล้วๆ สำหรับผู้ที่บ่ได้เขียนก็เบิ่งเอา แคปเอาตอนนี้ ผู้ใดเขียนไปพร้อมกันก็ได้ตัวเลขตามนี้เนาะ
แม่น
ข้างล่างนั่นเบอร์โทรพ่อไสวนะครับ บนนี่วิ่ง 0 กับ 1 จับคู่สามตัว 515 895 สองตัว 09 08 แล้วก็ 95 ตัวเน้นๆ ก็ขีดเส้นใต้สีแดงๆ เนาะ อันนี้บนอย่างเดียว ส่วนล่างก็เด่นมี 9 กับ 8 จับคู่มีสองหาง 92 กับ 18 ตัวเน้นๆ ก็คือ 92
แม่น
ด้านล่างนั่นเป็นเบอร์โทรของพ่อไสว 096 103 4486 โอ้ย
แม่น
เบอร์โทรคืองามแต่ 486 ไหม เอาพี่น้องแคปได้แคปครับ หมดเวลา
ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี 9 มาเนี่ย
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 9 เนาะ
แม่น
จัดไปเลย
เอา มักชอบจังค่อยเอาเด้อพี่น้อง เป็นแนวทางนะครับ ทั้งช่องก็นำเสนอให้ เป็นเพียงแนวทาง ตัวเลขให้เบิ่งครบ บ่ว่าจะเป็นบนเป็นล่าง ทั้งสามตัวบน สองตัวบน สองตัวล่าง ตัวเด่น ตัววิ่ง ให้เบิ่งเบิดครบแล้วพี่น้อง เหลืออยู่ตัวพิเศษ
ตัวพิเศษนี่ที่ให้เมื่อใดครับผม ตัวพิเศษ ตัวพิเศษ ตัวโค้งสุดท้าย จะมาเน้นให้เมื่อใด
28 เนาะ
ฮะ
28
28 โอ้ 28 เด้อพี่น้องเด้อ โค้งสุดท้าย ตัวพิเศษของพ่อไสวนะครับ รอโค้งพิเศษอีกครั้งหนึ่งเนาะ
28 ชัวร์
วันที่ 28 บ่ครับ
แม่น
28
เม็ดเดียวเลยบ่ครับ คือเก่านั่นบ่
เม็ดเดียว เม็ดเดียว
โอเค 28
ตัวพิเศษนี่จะเป็นสองตัวคือเก่า
สองตัวคือเก่า เม็ดเดียว
หรือว่าจะเป็นสามตัว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
สามตัว สองตัวนั่นแหละ
สามตัว สองตัว
อ๋อ
ย้ำให้เน้นให้โค้งสุดท้าย
เป็นตัวพิเศษนี่ให้มาวันที่ 28 เนาะ
แม่น
ครับ อ่ะ เอฟซีก็กดติดตามพิมพ์รอไว้เลยนะครับ ก็วันที่ 28 จะมาตามตัวพิเศษเลขพิเศษของพ่อไสวอีกเทื่อนึงเนาะ
ครับผม โอเคครับ อ่ะ ขอบคุณพ่อไสวมากครับผม
ค่ะ ก็สำหรับหลายท่านนะคะที่ติดตามรับชมในคลิปแล้วนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องก็ขอย้ำนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ